ลองใช้เทคนิคการหมุนเวียนลมหายใจของแมงมุมตาผีตัวน้อยดู ฉันไม่รู้ว่าจะดูดซับแก่นแท้ของยีนแห่งชีวิตได้ไหมนะ เยี่ยมมากมันใช้ได้ เธอมีแต่กินกับกินและไม่ทำอะไรเลยนอกจากทำตัวน่ารัก เธอไม่ถือว่าฉันเป็นเจ้านายของเธอเลย น่าเสียดายที่ฉัน มานี่หน่อยสิ เจ้าตัวเล็กกล้าดียังไงมาเล่นตลกกับฉัน ดูเหมือนว่าเคล็ดลับนี้ใช้ไม่ได้กับเธอ มาดูกันว่าการหลอมรวมวิญญาณอสูรมันคืออะไร ให้ตายเถอะ ทำไมเฉียวหยินหยินถึงแดงขนาดนี้ พวกมันก็มีสีแดงเหมือนกัน ฉันเข้าใจแล้ว สิ่งนี้เห็นความแข็งแกร่งของลมหายใจแห่งชีวิตได้โดยตรง ออกมา เราทำอะไรไม่ได้ ถ้านางพญาผึ้งยังอยู่ เธอจะทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างออกมา ถ้าเหมือนกันฉันต้องฆ่าตัวเล็กก่อน แล้วค่อยฆ่าตัวอื่นตามหลัง แล้วใช้เทคนิคการหมุนเวียนลมหายใจแบบเดียวกัน จะดูดซับแก่นแท้ของยีนแห่งชีวิตทั้งหมดของตระกูลแมลงได้